สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Doaon นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ reaction เพลงนะครับอ่า Paint Me Naked นะครับของน้อง Ten นะครับจาก เอส เอ็ม Entertainment นะครับจาก วี วี นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโปรเจกต์ของ เอส เอ็ม Station นะครับกับโซโล่ครั้งแรกของน้อง Ten เลยนะครับ ชื่อเพลงว่า Paint Me Naked ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เพราะว่านี่ดูทีเซอร์มาแล้วก็คือแบบ ขนลุกเลย ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย แล้วจะพูดวนทำไม <laughs> ก็ไปดูเลยนะ เอานะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย ลุคแรกมาก็น่ารักแล้วอะ สีผมก็คือแบบ เอ้ย เห็นรอยเพ้นท์ที่แขนด้วยนะ ท่าแบบ อุ้ย ลุคฮิปฮอปนี้ดีมากเลยอ่ะ หนุ่มลายเสือ โอ้โห คารานหาวยังน่ารักเลย Paint Me Naked อืม โอ้ยแต่เพลง ทำนองเพลงดีมากเลยนะ อุ้ย ชุดนี้ดีมาก ชุดก็คือแบบกับสีผมก็คือแบบ เด่นมากอ่ะ โอ้ยแต่แต่ชอบชุดลายเสือเหมือนกันนะ ลุคนี้โคตรมาเฟียเลยนะ นี่ ชุดที่ควรตายที่สุดคือชุดโซ่แส้นะ โอ้ ทำไมชุด เปรี้ยวขนาดนี้ โอ้ย หลงรักใต้วงแขน โอ้ยชุดนี้ก็ดี โอ้โห ชุดนี้เหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ดูข้างในดิ ก็คือเป็นตะข่ายแล้วก็ โอ้โห โอ้โห เอลเอสมาก โอ้โห โอ้ย ช็อตนี้ดี Paint Me Naked ดีมากมาก เอาละครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเพลง Paint Me Naked นะครับ ของน้อง Ten นะครับ เป็นไง ต้องบอกเลยว่าเอาอยู่จริงๆนะ กับการแบบโซโล่ครั้งแรก ก็ถือว่า ทำดีมากเลยทั้ง เอ็ม วี ทั้ง ลุค inner ต่างๆ เรื่องเต้นนะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่า Ten ก็คือแบบเป็นแบบ นักเต้นคนหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นคนไทยด้วยอย่าง เอาจริงๆคือคนไทยก็เต็มร้อยให้อยู่แล้วอะใช่ไหมอะสำหรับคนไทยเราก็เชียร์อยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็น Ten ก็คือแบบดีไปเลยอะต้องแล้วเพลงก็ดีมาก เอ็ม วี ต่างๆ ชุดเชิ้ตก็คือ ชุดมาตอนแรกเหมือนจะไม่ <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรนะ เหมือนจะไม่เซ็กซี่นะ แต่พอหลังๆมา อื้อหือ ใส่โซ่มาแบบนี้แล้วข้างในไม่มีอะไรเลยก็คือแบบอ๋อ ชุดนั้นก็คือทำฉันจะตาย แล้วอีกชุดหนึ่งก็คือชุดสุดท้ายป่ะที่อยู่ใน ใน ที่มีเสื้อคลุมยีนอ่ะ ก็คือดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ อุ้ยดูเหมือนจะแบบเออเท่ๆลุกๆคูลๆ เพราะว่าใส่เป็นชุดยีน แต่ข้างในก็คือตาข่ายสีชมพูแล้วก็คือครึ่งเอว แล้วท่าเต้นก็คือแบบโอ้โหยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก โชว์ เอล เอส ไปอีกก็คือแบบ เมาเอวมากอะตอนนั้นก็คือแบบ พยายามจะโฟกัสจุดอื่นแต่มันแบบเออมันก็ต้องมีดูนิดนึง <laughs> แต่โดยรวมก็คือดีมากเลยชอบชอบมากๆเลยกับน้อง Ten ก็คือเอาอยู่ไม่จมเลย ยิ่งตอนเต้นรวมกับนักเต้น สี่ห้า คนนะ ก็คือเด่นออกมาเลยนะ เรื่องเต้น ไม่ไม่ไม่เป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะโดยส่วนตัวก็ จริงๆก็ไม่ได้เป็นติ่ง Ten ขนาดนั้นนะ เพราะว่าเริ่มมาตามน้องจริงๆตอนเพลงไงเนี่ย กันนะกันนะกันตะกันตะแกะแตดอ่ะ เออ เพลงไอ้เนี่ย Baby Don't Stop ปะ เออ อันนั้นก็คือแบบชอบมาก ชอบ Ten มากๆ ก็คือตามดูทุกไลฟ์ที่ไป แล้วก็ดูแบบ จะมีอันนึงที่มีจะมีร้องท่อนภาษาไทยด้วยอ่ะ อันนั้นก็ตามดูเหมือนกัน แล้วแบบ ชอบ Ten ตั้งแต่ตอนนั้นโดนตกตั้งแต่ตรงนั้น แล้วก็เลยตามไปดูแบบคลิปเก่าๆ ช่วงที่น้องไป แข่งเต้นไอเนี่ยรายการ อะไรวะ อะไร stage วะ เออรายการรายการหนึ่งที่เป็นรายการแข่งเต้นอะจำชื่อรายการไม่ได้ก็คือตามดูทุกคลิปก็คือ เก่งมากยิ่งโดนตกเข้าไปอีกก็คือแบบเอ้ย คนเรามันแบบมีความสามารถได้ขนาดนี้เลยเหรอก็คือโอ้โหทั้งที่อายุแบบเพิ่งแค่เนี้ยก็คือ ชอบมากตอนนี้ก็คือแบบ ไอ จี ก็คือติดกระดิ่ง ไอ จี เต็นไปแล้วนะเปิดการแจ้งเตือนไปแล้วนะต่อให้โพสอะไร ลง story เมื่อไหร่ปุ๊บ นี่จ้ะทักข้อความไปเลย ทัก story ไปเลยอ๋อ I love you ต่างๆนานาที่ชอบ ก็ สำหรับใครดูแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิป reaction อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Cause you really made my fancy work. So tell me where you wanna take it. I'm your figure, you could paint me naked. Like a picture, I can see our love running wild. Baby, be my weekend. Love the way you posing when we're painting, yeah. Looking at you, girl, I can't control it.